สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ประจำวันศุกร์ที่ 2 เข้าเดือนกันยายนแล้วนะครับผม วันนี้มาถึงเรื่องของการติดต่อของกับทางมหาลัยบ้างดีกว่านะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถติดต่อได้ง่ายๆในการสอบถามคำถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของงานทะเบียนนั่นเองนะครับผม เริ่มแรกเลยเข้าเว็บไซต์ของมหาลัยนะครับ www.stou.ac.th นะครับ เมนู ข้างบนเนี่ยแหละนะครับ เลือกสำนัก แล้วก็คลิกไปที่สำนักทะเบียนและวัดผลนะครับ คลิกมาแล้วจะมาเจอหน้านี้นะครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข่าวสารงานทะเบียนแต่ว่าลวดลงมานะครับสิ่งที่คุณสามารถ ถามคำถามได้มีอยู่2แบบก็คือถามไพฑูรย์ซึ่งมันจะลิงก์ไปกับหน้า Facebook เนาะแล้วก็บริการตอบคำถามซึ่งจะเป็นเมนูของเว็บบอร์ดของมหาลัยเองนะครับก็จะมีเจ้าที่เข้ามาตอบคำถามต่างๆนั่นแหละนะครับผม คลิกมาแล้วมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ เราจะ ตั้งคำถามได้ก็อาจจะต้อง ล็อกอินเข้าระบบก่อนนะครับ username ก็คือรหัสนักศึกษาตามที่เขาบอกไว้เลยส่วนรหัสผ่าน เป็นรหัสผ่านเดียวกับระบบสารสนเทศนักศึกษานะครับหรือว่ารหัสผ่านของทางแอป stou CISA นั่นเองนะฮะ ถ้าว่าใครไม่ได้ไปตั้งรหัสผ่านนะครับบางคนเขาก็ใช้เป็นเลขบัตรประชาชนโดยอัตโนมัติโดยระบบเขาตั้งให้อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ถามว่า ลืมรหัสไม่ได้ใช้เลขบัตรประชาชนแล้วเข้าไม่ได้นะครับเขาก็จะมีคลิกให้ลงทะเบียนตรงนี้นะครับ เนี่ยสมัครเข้าใช้งานระบบ มันก็จะลิงก์มาหน้าตรงนี้หน้าลงทะเบียนของระบบสารสนเทศนักศึกษาเหมือนกันเด๊ะๆเลยเราก็ใส่รหัสนักศึกษารหัสบัตรประชาชนอีเมลที่สามารถติดต่อได้เราก็ตั้ง password ได้เลยนะครับ กดตกลงปุ๊บไม่ต้องรออีเมลใดๆทั้งสิ้นสำหรับระบบนี้นะครับ หลังจากที่ตกลงแล้วคุณก็สามารถใช้ password ที่ตั้งเองได้เลยนะครับ หลังจากที่เราตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอารหัสนักศึกษาพร้อม password ที่ตั้งไปเรียบร้อยแล้วล็อกอินเข้าระบบนะฮะ เข้ามาหน้าแรกนะครับก็จะเห็น เมนูแค่4คำถามนั่นเองคือตั้งคำถามใหม่คำถามของฉันคำถามของฉันคือคำถามที่เราได้มีการตอบ ถามตอบกับทางเจ้าที่แล้วนะครับผม มันก็จะเป็นประวัติเราตั้งคำถามทั้งหมดนั่นแหละนะครับ อันนี้คือคำถามทั้งหมด ก็คือคำถามทั้งบอร์ดอะ แล้วก็คำถามที่ถามบ่อยเป็น FQA นั่นแหละนะครับก็คือเป็นคำถามที่ นักศึกษาถามกับทางเจ้าที่บ่อย บางทีไม่จำเป็นต้องตั้งคำถามได้ลองคลิกตรงนี้มาดู เนี่ย มันก็จะมีแบบ คำถามที่เขาโดนถามบ่อยมาก ซึ่งหลายคนก็ไม่ค่อยจะคลิกเข้ามาดูหรอกนะครับแต่ว่าอยากจะแนะนำลองคลิกดูก่อนถ้าคำถามคำตอบที่เขาแบบ เนี่ย การโอนชุดวิชา สิทธิการโอนต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับเขาก็มีคำตอบสำเร็จรูปอ่านแล้วเข้าใจง่าย ไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียวนะครับ ส่วนใครรู้สึกว่าอยากได้คำตอบที่เป็นของฉันเองอะไรเงี้ยก็อ่ะมานี่ตั้งคำถามใหม่เลยนะครับ บางทีเขาอาจจะบอกว่าเอ๊ะคำถามถามบ่อยอาจจะไม่ค่อยตรงใจฉัน อยากจะลองมาดูว่า มีเพื่อนๆตอบคำถามมาถามคำถามอะไรบ้างนะครับ เราก็มาดูนี่เลยเนี่ย หลักสูตรการศึกษาสมัครเป็นนักศึกษาลงทะเบียนเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะสมมุติเลือกลงทะเบียนเรียนมันก็จะมี คำถาม ที่เพื่อนๆมาตอบ ไอ้ที่ยังเป็น question อยู่นี่ก็คือยังไม่มีเจ้าที่มาตอบนะครับ แต่หากว่าตอบแล้ว เนี่ยถ้าตอบแล้วก็จะมีตัวรีเช็คอย่างนี้ให้นะครับ ถ้าอยากจะดูคำถามว่ามันตรงกับคำถามที่เราสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็คลิกไปดูได้ ยกเว้นว่า คนที่ตั้งคำถามเขาเซตเป็น private ไว้เราจะเข้าดูไม่ได้นะครับ private ก็คือเป็นความเป็นส่วนตัวแหละเขาไม่อยาก ให้แบบอาจจะมีข้อความหรือว่า มีรายละเอียดส่วนตัวอย่างเช่นเลขบัตรประชาชนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาไม่อยากให้คนอื่นเห็นเขาก็ตั้งเป็น private ไว้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนตั้งคำถาม ซึ่งคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของคำถามจะเข้าไปดูไม่ได้นะครับ อันเนี้ยอย่างขอถอนชุดวิชา ตรงกับซ่อม การถอนชุดวิชานะครับ 2/64มันผ่านไปแล้วมันไม่สามารถถอนได้นะฮะ แล้วก็ภาคพิเศษก็ถอนไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเลยช่วงเวลาที่จะเพิ่มถอนแล้ว ดังนั้นถ้าคำตามคำถามเนี้ย เขาก็บอกว่าให้เลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่งไม่จำเป็นต้องถอนเพราะว่าเลือกตอบมันก็เหมือนเราก็ทิ้งอันนึงไปอยู่แล้วอ่ะก็เหมือนถอน โดยปฏิบัติโดยพฤตินัย เราไม่จำเป็นต้องมาให้เจ้าที่เข้ามาดำเนินการให้เนาะ ก็เลือกเอาสักใดอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะอย่างคำถามนี้แหละนะครับก็ เนี่ยเราก็จะมีแนวคำตอบของทางเจ้าที่ที่ตอบไว้บางทีอาจจะตรงแล้วบ้างไม่ตรงบ้างแต่มันก็เป็นแนวที่เราสามารถ ดูไว้เป็นข้อมูลได้เหมือนกันนะครับซึ่งหลายๆครั้งเวลาผมเจอคำถามผมก็ลอง search Google ก่อนมันก็จะขึ้นในกระดานนี้ขึ้นมาให้เป็นคำตอบของทางเจ้าที่นะครับซึ่ง ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นแหละเนาะเพราะว่าเป็นคำตอบของทางเจ้าที่นะครับผม นอกจากกระดานถามตอบแล้วนะครับมันก็จะมีเพจถามไพฑูรย์นะครับแล้วก็เนี่ย แล้วก็จะมีเว็บเพจของทางสำนักงานทะเบียนด้วยนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็ให้ไปติดตามเพจงานทะเบียนไว้เพราะว่าเขาก็จะมีข่าวใหม่ๆอัปเดตมาโดยตลอดนะครับอย่างล่าสุดก็23เรื่องของการสมัครนักศึกษา สามารถสมัครออนไลน์ได้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย มีขยายเวลารับสมัครถึง15กันยายนแล้วเนาะ เห็นไหม พอแค่คลิกเข้ามาเราก็รู้แล้วว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างแต่ถามว่าที่ติดต่อเรามันก็จะคลิกไปกระดานเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับก็คือกระดานถามตอบ ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ส่วนการติดต่อทางช่องทางอื่นๆนะครับผม การติดต่อทางช่องทางอื่นๆนะครับแนะนำให้เนี่ยอีเมลฝ่ายงานทะเบียน ก็ อาจจะตอบเร็วกว่าหรือพอๆกับในเว็บบอร์ดก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าอีเมลถามไปมันก็จะง่ายในการเวลาเราจะแนบหลักฐานการดำเนินการต่างๆของเราเองนะฮะอย่างเช่นหลักฐานการจ่ายเงินเพื่อให้เขาตรวจสอบว่าเอ๊ะฉันจ่ายแล้วทำไมอะไรยังไม่เข้าระบบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันซึ่งมันก็จะง่ายกว่าแล้วก็อีเมล 1-2 วันเหมือนกันโดยประมาณนะเขาก็จะตอบแต่ว่าเป็นกระดานถามตอบแบบเนี้ยบางทีมันเป็นกระดานรวมๆเนาะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาตอบเราตอนไหนอะไรยังไง เนี่ยอย่างคำถาม บางทีถามอันนี้เป็นเดือนละ เขาเพิ่งมาตอบ7กรกฎาคม อันนี้ก็ตั้งเพิ่งตอบวันที่13วันที่4มาตอบวันที่13ก็เป็นอาทิตย์เหมือนกันดังนั้นถ้าเร็วกว่ากระดานถามตอบก็จะเป็นอีเมลนะครับผม ส่วน โทรศัพท์อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่เคย โทรไปถามกับทางงานทะเบียนด้วยโทรศัพท์สักทีหนึ่ง เพราะว่าผมไม่ชอบการโทรอะไรเงี้ยเราก็เกลียดไปรอ บางทีผมก็เองก็เป็นคำถามที่มันไม่ได้แบบ ต้องการคำตอบเดี๋ยวนั้นนะเดี๋ยวนั้นเลยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งสามารถรอได้ผมก็จะใช้วิธีการก็คือตั้งกระดานถามตอบอย่างนี้ไว้หรือว่าส่งอีเมลแล้วก็รอเจ้าที่เขาอีเมลกลับมาตอบเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการโทรไปเนี่ยบางที ผมก็เข้าใจในส่วนของทางเจ้าที่ด้วยเพราะว่าเขามีจำนวนจำกัด แล้วก็นักศึกษามีตั้งกี่พันคนการจะโทรไปแล้วมีแค่ไม่กี่คู่สายเนี่ย มันคอขวดอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ มันก็ต้องรอนานหน่อยแหละนะ ก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายแหละนะครับทางนักศึกษาที่เขาร้อนใจหรือว่าทางเจ้าที่ที่เขามีจำนวนน้อยแล้วก็คู่สายน้อย ก็การตอบคำถามทางโทรศัพท์มันอาจจะทำให้รอนานล่าช้าอะไรเงี้ยการตั้งคำถามแบบนี้เอาไว้แล้วรอนิดนึงหรือว่าส่งอีเมลไปถามแล้วก็รอนิดนึงมันก็จะถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งหรือว่าทางเลือกอีก2ช่องทางในการ ติดต่อกับทางเจ้าที่นะครับส่วน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมี อย่างเช่นการติดต่อกับทางอาจารย์โดยตรง อย่างเช่นเรื่องของตัววิชาต่างๆที่เราสงสัยอะไรเงี้ยสามารถติดต่ออาจารย์โดยตรงได้ซึ่ง แต่ละสาขาวิชามันก็ไม่เหมือนกันเนาะบางสาขาเขาจะมีกลุ่มซึ่งมีอาจารย์เข้าไปถามตอบในนั้นโดยตรงเลยหรือว่าบางสาขาเขาจะมี list อีเมลไว้ให้ว่าสามารถติดต่ออาจารย์ทางอีเมลได้เป็นอีเมลอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะครับผม ก็ถือว่าเป็น อาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนแหละเวลาอยากต้องการติดต่อเจ้าที่ของทางมหาลัยหรือว่าต้องการติดต่อกับทางอาจารย์นะครับมันก็มีช่องทางหลากหลายเราก็เลือกเอาความตามความเหมาะสมนะครับถ้าเป็นคำถามที่รอได้ก็แนะนำให้เป็น2ช่องทางคืออีเมลนะครับหรือว่าทางเว็บบอร์ด ที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ถามว่ามันเป็นการเร่งด่วนก็แนะนำให้โทรไปหรือว่าถ้าหากอยู่ใกล้มหาลัยก็แนะนำให้ติดต่อกับทางมหาลัยเอง จะรวดเร็วที่สุดนะครับก็คืออาคารตรงหน้าเสาธงนั่นแหละสำหรับใครที่เคยไปนะครับผม วันนี้เอาฝากนี้ก่อนแล้วกันสำหรับวันศุกร์นี้นะครับเมื่อวานใครถูกหวยบ้าง เลี้ยงขนมบ้างก็ได้นะฮะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้วกันครับวันนี้อาจจะไม่ อะไรมากมายเนาะก็ มาเร็วไปเร็วสำหรับวันนี้ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นี้ก็ให้พักผ่อนกันทั่วหน้านะครับ วันที่15เปิดเทอมนะฮะยังไงก็ ระบบต่างๆเขาก็จะเปิดให้ใช้งานวันที่15หลังจากเปิดเทอมแล้วนะครับใครที่ต้องเรียนออนไลน์หรือว่าต้องเข้าไปทำกิจกรรมออนไลน์ก็เข้าระบบ ในเวลานั้นก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ